นะครับมาชมวิธีก่ออิฐนะครับผม ก่ออิฐเสาตอหม้อนะครับผมหรือหรือว่าเราจะเอาไปประยุกต์อะไรก็ได้นะครับผมนะ งานก่ออิฐนะครับ ไอ้ตรงนี้เราก็ก่อเป็นเเสา เป็นแบบแทนแบบเสา ตอหม้อนะครับผมขึ้นมานะ โดยการใช้อิฐบล็อกนะครับผม ใช้อิฐบล็อกนะ ช่างก่อแบบ ขั้นตอนค่อนข้างจะง่ายนะครับผมเนี่ย เพื่อนๆท่านใดที่อยากก่ออิฐเป็นนะครับก็ลองดูวิดีโอนี้เป็นแนวทางนะครับ ไอ้ตรงไหนมันไม่เต็มแล้วก็กรอกปูนเข้าไปนะ ค่อนข้างจะง่ายนะครับผมก่ออิฐแบบ ง่ายนะ นะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับผมน้องๆที่ เรียนรู้งานก่ออิฐนะครับ เนี่ยเราก็ ตรงไหนมันล้นมันมันปิ้นเราก็ใช้เกียงปาดซ้ายขวานะครับมาดูไอ้ก่อที่ก่อเสร็จแล้วนะครับ เออก่อเสร็จแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมสวยงามนะผมแทนแบบแทนไม้แบบได้นะครับผมตรงนี้นะ ส่วนจะถูกไม่ถูก ววิชาการการก่อสร้างนั่นก็อีกเรื่องนึงนะครับผมแต่เราจะเทคอนกรีต เข้าไปนะเราจะใช้เป็น ใช้ วาย จี นะผม จะทำให้เกิดไม่เกิดโพรงข้างในนะครับโอ้ลืม